รอได้ไม่เป็นไร
นั่งก่อนเนาะ นั่งก่อนเนาะ ใจเย็นๆเลย อ้าวหยุดทำไมนะ
ไม่หยุดช้าเฉยๆแล้วก็หยุด
หนักท้องน่าหยุด
ตกใจไฟเปล่าวะ ตกใจไฟกระพริบเปล่า ไปเถอะครับ โอเคตกใจไฟกระพริบ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ว่าเหนื่อยหนูว่ามันไม่เห็นเราเป็นงูคิดว่าเป็น คำถนน
ไอ้นูนๆนะพี่คิดว่าเป็นงูทุกครั้งนะพี่ต้องสังเกตดีๆไม่อยากไปเหยียบไงต่อให้มันไม่ใช่งูอะเป็นแค่สารชะลอความเร็วอะเราแค่ลูดไปใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นงูจริงๆอะเราฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตเลยนะ บ๊ายบาย มันก็ไม่น่ากลัวนะถ้าเราไม่ได้ไปอะไรมันนะ คือว่าเราไปสวนสัตว์เยอะไปดูเสือดูสิงโตเยอะดูอะไรเยอะนะก็ดูไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเจอในแบบที่พักอะไรเงี้ยอาจจะน่ากลัว